ไม่คอลุงมัน
อย่ากินอย่ากินอันนี้ถูก
สวัสดีจ้าวันนี้
ลุงมาอย่างเนี้ย
พอลุง
ลุงปิดแสงไฟแป๊บ
นั่นแหละตัวนั้นแหละตัวบนน่ะ
ลุงไม่สบาย
ๆสวัสดี
เออนั่น
คอ
ค่ะ
แหละถูกแล้วตัวนั้นถูกแล้ว
ลุงเป็นอย่างนี้แบบ
อืมลุง
ยืดลงมาอันนี้มันยืด
ดึงดึงมันจะได้ไม่เป็น
ใช่วันนี้มีเด็กเป็นแผลเป็นแผลมา
ลุงไม่มีน้ำปลากิน
ลุงไม่มีอะไรกินเหรอ
จากไหน
ไม่มี
เดี๋ยว
เดินชนเสา
น้ำปลา
เดี๋ยวมาคุยกับพี่พี่นัทก่อน
อ่า
อ่ะ
อ้าวถือไฟ
โอ้ ย
อ้าวถือไฟเด็กเป็นแผลมาจากไหนเดี๋ยวหันมาหา
เห็นไหมลุงเป็นตรงเนี้ยพอลุงเดินชนชนเห็น
เอาเด็ก
ป้านัทก่อน
โอ้
ถือแพ้
ย
หันมาหาป้านัทก่อน
ต้องอดทนเดี๋ยวมันก็หาย
เป็นแผลมาได้ไง
ป้านัทนี่แหละของจริง
ฮะแผลน่ะไหนดูดิ ไหนดูแผลดิ
ป้านัท นี่ไงของจริง
โอ้ของจริงไหนดูแผลดิดูแผลดูแผลก่อน
เออ เอาไว้ลุง
นี่ไปโดนอะไรมา
แต่นะ เออเดี๋ยวลุงจะเทนะ
อย่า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 เทอย่าเท
อย่าอย่าอย่าเท
ไม่แสบไม่แสบ
อันนี้ไม่เจ็บอันนี้
อย่าเท
ไม่อย่า
ไม่เจ็บ
อันนี้นี่เป็นแผลเป็นแผล
เท
อ่า
โอ้โหแผลสดสดอย่าอย่า
ยาเหลืองไม่เจ็บยาเหลืองไม่เจ็บ
อย่าเหลืองไม่เจ็บ
แล้ว
เพราะว่าคงอันนั้น
อ่ะแปะแปะเอาแปะ
เออเออยาเหลือง
เคยใช้แล้ว
มันไม่เจ็บ
ไม่เจ็บไม่เจ็บไม่เจ็บยาเหลือง
ไม่เจ็บยา
เออ
ไม่เจ็บเด็กเป็นแผลมา
นี้ไม่เจ็บยานี้ดีที่สุด
เห็นไหม
ผมเคยใช้แล้วไม่เจ็บเลย
เห็นไหม
สบายสบาย
ไม่เจ็บ
แสบนิดนึง
สบาย
เออ
แสบนิดนึงต้องทนลูกทน
ต้องทนเพราะว่ามัน
อีกรอบหนึ่งอีกรอบ
เด็ก
อย่ากด
จะได้
หกล้มมานะคะเด็ก
ลงแรงนะ
ไม่กดลุงแค่แตะๆเบาๆเสียให้อ่ะ
หกล้มไม่กดไม่กด ดูดูสีหน้า
อ่ะกดเองกดเองกดเอง
ดูสีหน้า
กดเองกดเอง
เจ็บ เด็กหกล้มมานะคะเด็กหกล้ม
เออ
อะไรเนี่ยถือกุ้งยังไงสองตัว
ไปโดนอะไรมานะ
พี่
ร่วงสองตัวร่วง
เออพี่เพชรน่ะทำให้หนูล้ม
เอาเอา เอาทาตรงนี้ด้วยทาตรงนี้ด้วยเอาแปะแปะ
อ๋อ ตรงนี้ด้วยดินี่นี่
ไม่เป็นไรมันไม่ค่อยเจ็บตรงนี้
เออ
เดี๋ยวมันจะติดเชื้อ
เออนี่
เออ
เอา
นี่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 ไหนดูแผลดิโอ้โห
กดไว้กดไว้
แผลเดี๋ยว
พี่เพชรทำให้หนูล้ม
เดี๋ยวเดี๋ยวป้านาเช็ดออกทีก่อนแล้วค่อยแปะอีกทีไหมเอาถือไฟไว้เดี๋ยวป้านาเช็ดให้เออถือไฟไว้ได้สว่างสว่าง
พี่เพชรพี่
ถือไว้นะเออถือไฟไว้
เออลุงถือให้
มัน เปิดยังไงที่เปิดอยู่ตรงไหน
นัด
ที่เปิดอยู่ข้างบน
นัด
มันไม่เจ็บมันไม่เจ็บฮะ
นัด อร่อยมากเลยอ่ะ
เออกิน
ไหน
หัวปีอ่ะ
อร่อยมาก
หัน
เออ
กิน
มาดูสิ
ถือไว้ก่อน
อย่าเช็ดแรงชีหนูเจ็บอย่าเช็ดแรงปะนะ
โอ้ เช็ดเอาถือดีๆอ่ะถือดีๆพี่
อย่าเช็ดแรง
เออเช็ดข้างๆนี่เช็ดข้างๆนี่เช็ด
เบาๆต้องให้เด็ก
โอ้ย
ต้องให้เด็กถือเอง
เช็ด ไหนป้านัทเช็ดเช็ดเบาๆป้านัทเช็ดเบาๆอ่ะเทยามันแห้งลุงเทยาหน่อย
อ่ะ เทยางไหมเทยาง
อร่อยใช่
แห้ง
มันได้หายถ้ามันแห้งมันหนาวมันแห้งมันจะ
ไหมลูก
ขาจะได้ไม่เป็นหนอง
มันมันจะเจ็บฝ่านี้โอ้โหโอ้
โอ้ ยจะลูบทำไม
เออไม่เจ็บหรอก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 
จะลูบทำไมป้านัทจะลูบเออป้านัทไม่ลูบป้านัทวางไว้เฉยๆเอาวางไว้เฉยๆเอาถือไฟไว้ถือไฟไว้
อืมไปวางไว้เฉยกดไว้ หนูกดไว้กดไว้
ห้ามห้ามนะป้านัท
หนูไม่เอา
มีลูกจริง
ไม่ต้องเอาออกสักเม็ดเลยนะ
ใช
เออไม่ต้องอ่อกเลยนะป้านัทโอเค
เอาไว้ในนั้นเลย
ป้านัทนะไม่ออก
ไม่กับโอ้ยห่วย
อืม ห่วยเอาแปะไว้ก่อนเอาพลาสเตอร์เรามีลุงพลาสเตอร์เรามี
ไม่ถ้าติด
ไม่ใส่ไม่ใส่พลาสเตอร์
ถ้าติดพัดถ้าติดพัด
ไม่ไม่
เดี๋ยวฟังนะถ้าติด
เออฟังฟังฟังก่อนฟังเด็กนะเออฟังเด็กโอ้ยโอ้ยจ้าจ้าฟังเด็กฟังเด็กอ่ะโอเค
ถ้าติด โอ้ ย ถ้าติดพลาสเตอร์มันจะเป็นน้ำหนอง
โอเค
อืม
ไม่ใช่
แต่ลุงไม่ใช่พลาสเตอร์
พี่เลบอก
อ๋อ
ลุงไม่ใช่พลาสเตอร์
ไม่เป็นอะไรนั่นน่ะ
มันเป็นมันเป็นพลาสเทปใสมันไม่ใช่
มันเป็นพลาสเตอร์ใส
อะไร ไม่เป็น
มันเป็นพลาสเทปใส
ไม่เป็นหรอกติดพลาสเตอร์น่ะ
เออเออนี่นี่แปะการสำลีมันหลุด่เฉยๆนี่
นี กันสำลีมันหลุดเฉย
แหมฟังเด็กนะคะต้องฟังเด็กนะคะเด็กเด็กบอกว่า
ไม่ฟังไม่ฟังผมไม่ฟัง
โอ้ผมไม่ฟังอ่ะอ่ะให้ลุงทำแผลเอา
เออ
กรรไกรลุงมียัง
แต่แค่อย่าเอายางมาพันนะ
เออเอายางพันไม่ได้นะ
ไม่
ถ้าเอายางมาพันยิ่งเจ็บ
อืม โอเคโอเค
ใช่
นี่ถ้าเอายางมาพันรอบขาเราอย่างนี้ถ้าเอา
อืม
โอเค
มาวางไว้อย่างนี้มันจะเจ็บแน่นมาก
โอเคโอเคโอเคได้ได้
อืม
จะได้ยังเนี่ย
นี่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 
แต่อย่าอันนั้นแรงนะ
ใช่อย่าแรงนะ
อย่ากดแรงนะ
ไม่แรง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 เนี่ยแค่นี้เนี่ยเห็นไหมเนี่ย
พยายามเน้นอยู่คำเดียวว่าอย่าแรงนี่เห็นไหม
เอาแรงๆเลยอ้าวหรือว่าจะกดตรงนี้ซะอีก
เห็นไหมเนี่ย
เออนึกว่าจะโกรธตรงนี้อะ
อ่ะจะให้ลุงกดบ่
ไม่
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 หมายถึงจะหมายถึงลุงหมายถึงหนูว่าลุงจะเอาอันนี้มาแปะตรงนี้ซะอีก
ไม่
เอา
นี่
นี่เห็นไหม
โอ้โห
เจ็บไหม
ผมติดก็ยังไม่ได้เอาออกอีก
เจ็บไหมเจ็บไหมเจ็บไหม
แล้วก็ตรงกลางอีกอันนึงก็จบแล้วนี่
นี่
เออ
ไปตรงนี้เลยนะ
เอ้ยไปตรงนี้พอตรงกลาง
เออ เดี๋ยว
ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ไม่เจ็บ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 ลุงทำไม่เจ็บหรอก
ไม่เจ็บไม่เจ็บไม่เจ็บ เนี่ย
เบาๆนะ
เนี่ยติดได้นี่เห็นไหม
เออแล้วอีกอันนึงอีกอันนึง
อีกอันพาดกลาง
เดี๋ยวได้อีกอันนึง
ได้ไม่หลุด
อีกอันมันแบบนี้นะ
ไม
เออลุง่ไม่รู้เรื่องเลยอีกอันพาดกลางนะไม่หลุดนะ
มาหันหน้ามา พูดมากปิดปากไป
<laughs> พูดมากไม่ปาก
เออไปเนี่ยเสร็จแล
เออ นี่นี่นี่ปิดตรงก้ลางด้วยลุงนี่ตรงกลางนี่
ว
ตรงนี้ด้วย
ตรงนี้ได้ปะ
ตรง ตรงนี้
เออตรงกลางด้วย
เอออ่ะ
ตรงนี้
ได้ไม่หลุด
ตรงกลางก็ตรงกลาง
เออ
ตรงนี้มันจะไม่หลุด
เออได้ไม่หลุด
อ่ะปิดปากด้วยพูดมาก
ปิดปากพูดมาก
โอ้ยลุงก็ดี
เออลุงก็ดี
เอออ่ะลูบเอามือลูบเดี๋ยวมันจะเจ็บ
เออ
ไปเสร็จแล้วแค่นี้เด็กก็ขาไม่ขาดแล้ว
โอเค ขาขาดไหมขอบคุณยัง
โอ้ยขาจะเป็นน้ำหนอง
เออขอบคุณลุงยัง
เออขอบคุณลุงยางขอบคุณจ้
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
า
แทบจะเดินไม่ได้แล้วเนี่ย
โอ้เดินไม่ได้ไอ้เพราะความดื้อใช่ไหม
เออ
ไม่ใช่
และและกินขนมอีกไหมเนี่ย
กิน
โอ้
กินกินซี่
นึกว่าลืมแล้วนะขนมอ่ะลุงแฝนไฟไว้หน่อย บ้านเราแฝนไว้มันมืด
เอาไว้ข้างล่างนะ
ถ้า แฝนไฟไว้ก่อน
มาให้หนูถือให้
เออ
เออถือไฟไว้เออถือไฟไว้เพราะกล้องป้านัทไม่ดีนะเอ้ยโทรศัพท์ไม่ดีนะต้องถือไฟไว้เอออย่างนั้นแหละมันถือสว่างโทรศัพท์ป้านัทไม่มีแฟลช
ป้านัท
ฮะ
อะไรดำๆในกุ้งเนี่ย
อะไรอ่ะ
อะไรดำๆ
เขา
เส้นเลือดกุ้ง
เขาเล่นโอ้ยแม่งลูกกุ้ง
อุ้ย
นี่เขาเขาเรียกนี่เขาเรียกเส้นเลือดกุ้งลูกกินได้นี่
เส้นเลือดเส้นเลือด
หนูเคยกินแล้ว
อร่อยอร่อย
โอเค
ไม่แซ่บเลยอีปาย
เฮ้ยพูดเพราะๆลูกอย่าพูดเพราะๆพูดอย่าพูดเรียกเพื่อนงั้นอ่ะ
ใครกล้าพูดว่าอีปาย ผมอยู่ปสองเอออะไรเนี่ย
อันนี้กินไหม นม
นมเหรอ
นม
กินด้วย มีขนมอะไรบ้างเอามาดูสิ
นี่อ่ะ
ฮะ
นี่แบ่งกัน
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาไปดูก่อนมีขนมอะไรบ้าง
อันนี้ไม่ได้นี่ของลุงอันนี้ของผู้ใหญ่
เออ
อ๋อ
อันนี้มันคือพริกไทยดำลูกกินไม่ได้เนี่ย เนี่ยเอาไว้ทำกับข้าวกินไม่ได้ไม่ใช่ขนม
เดี๋ยว
อันนี้ อ่ะนี่ข้าวเกรียบ
อ๋อไม่เอาไม่เอาเขาเกลียด
ไม่เอาข้าวเกรียบ
กลับไปหน้าเบ๊บ้าเออ
กลับกลับแล้วนะได้หนมกลับแล้วนะบ๊ายบาย
ลืมอ่ะ
บายบาย
ฮะ
หนูหลงจะเอาหนูหลงจะเอาไฟป้านัทไปด้วยแล้ว
ฮะ เหรอลุง
ไม่เอา
อ้าวเดี๋ยวก่อนคุณมาเอาขนมแค่นี้กับทำแผลเหรอ
กินด้วย มามาเดี๋ยวถือให้
แล้ว แล้วคุณก็จะกลับแล้วเหรอ
เอามาแบ่งฉันถือเองฉันถือเอง
โอเค แบ่งแบ่งกันแบ่งกันลูกแบ่งกันเดี๋ยวป้านัทแบ่งก่อน
มาเดี๋ยวฉันถือเอง
มามานี่เดี๋ยวถือก่อนถือไฟไว้
แบ่งคนละครึ่งแบ่งคนละครึ่ง
เอามาดิเอามาดิ
ป้านัทแบ่งคนละครึ่งเดี๋ยวป้านัททิ้งเอาลุงถือโทรศัพท์ไว้ก่อน
เอา
เดี๋ยว
เออ
เยอะๆนะ
เออเออแบ่งกันกัน
เออแบ่งกันคนละครึ่งเท่าเท่ากัน
นู้นเอาเยอะๆก็เอาเยอะไม่
อ่าแบ่งกัน
เอาเท่าๆกัน
เกณฑ์เอาน้อยเกณฑ์เอาน้อย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว นี่
เอา
อย่าทะเลาะกัน นี่นี่เดี๋ยว
เอา
เดี๋ยวก่อนนะ เอาโทรฉายไฟสิลุงไม่เห็นเอาไฟขึ้นนี่เอา
โอ๊ย ทำไมมันแข็งจังอะ
มันแข็งมันเป็น
มันหนาว
มันหนาวเอ้ย
ป้านัทบอกว่าอันไหนเยอะกว่า
อ่ะให้เลือกเอาเนี่ยสองอันเนี่ยอ่ะเป่ายิงฉุบกันอ่ะเป่ายิงฉุบอ่ะ
ตัวนี้หนูว่ามันเยอะกว่าอะ
เออเอาเอาเอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเป่ายิงฉุบอ่ะอ่ะลูกผู้ชายเป่ายิงฉุบเอออ่ะโอ้โห
ตัวนี้ ยาวไปชุบ
เอายอมนะยอมนะเออต้องยอมและนี่แบ่งกันกินนะไอ้
สบาย
นมหนู
หนูหนูมีอันนี้แล้วอ่ะหนูให้ให้นี่เขาโอเคไหม อ๋อเอาไงให้เขาไปนะ
อันนี้หนูซื้อมา
อ๋อนี่หนูซื้อมา
ไม่มีใครเอาให้น้ำ
โอ้โอเคจบ
เออ
หนูแทบจะเดินไม่ได้แล้ว
แทบจะเดินไม่ได้
ขาเป๋แล้ว
เออโอเค
เขามีน้ำเยอะผมไม่มีน้ำ
มา